วันนี้เป็นวันหวยออกและเป็นวันหวยออกของเหรียญหมาด้วยครับ สวัสดีพี่น้องที่ตามข่าวในเรื่องของ ด็อกคอยน์ นะครับ ไม่ว่าพอร์ตคุณจะเล็กขนาดไหนหรือใหญ่ขนาดไหน วันนี้และช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเหรียญหมาครับ คือก่อนอื่นเลยเราลืมไม่ได้นะครับว่า สี่สิบห้า วันที่ผ่านมานี้เนี่ย เหรียญหมาขึ้นมาเป็นพันเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนั้นหนึ่ง สอง ทุกครั้งที่อีลอน มัสก์ทวีตถึงเหรียญหมา เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือตัวผลักดัน เขาคือดินปืนที่จะดันเหรียญหมาเข้าไปเนี่ยให้ถึงดวงดาว ทวีตทีไรขึ้นมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งราคามันอยู่ที่ราคาปัจจุบันนี้นะครับ แต่ไอ้ทวีตที่เขาเขียนภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย มันเขียนหนังสือได้เป็นเล่มเลยนะครับ เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าหลังจากที่เขาทวีตเสร็จเนี่ย มีนักวิเคราะห์ มีนักวิชาการของทุกสายข่าว และทั้งใน community อย่าง Reddit เนี่ย ต่างคนต่างแปลความหมายไม่เหมือนกัน ต่างคนต่างวิเคราะห์ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านทวีตของเขาแบบคร่าวๆและแปลด้วยกันนะครับ เขาเขียนว่า if major Dogecoin holders sell most of their coins, it will get my full support. Too much concentration is the only real issue in my opinion. แปลสั้นๆตรงๆก็คือถ้าเจ้าขายเหรียญ Dogecoin ออกไปเยอะๆหน่อยเนี่ยนะครับ ผมจะสนับสนุน Dogecoin Too much concentration is the only real issue in my opinion. ตอนนี้เหรียญมัน concentrate คือมันไปกระจุกกับเจ้าเยอะมากนะครับ พอมันไปกระจุกกับเจ้าเนี่ย มันมีผลต่อราคาเหรียญหมาอย่างมากนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายความอีกทีหนึ่ง มาดูทวีตที่สองของเขาก่อน ทวีตที่สองของเขาเนี่ยเขียนว่า I will literally pay actual dollar if they just void their accounts. อ่า แค่บรรทัดครึ่งเนี่ย มันมีความหมายเยอะมาก บางคนเขาแปลว่าอย่างนี้ครับ I will literally pay actual money ก็คือผมพร้อมที่จะจ่ายถ้าเจ้าออกไปบ้างนะครับ หรือผมพร้อมที่จะมองเห็นราคาว่ามันจะไป สามสิบ บาทหรือ หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ย ถ้าเจ้าออกไป อ่า มันแปลไม่ตรงกันนะครับว่าไอ้ dollar sign เนี่ย บางคนแปลว่าดอลลาร์ บางคนแปลว่า money ทั้งใน Reddit ทั้งในข่าวแบบ ซี เอ็น บี ซี หรือในในบล็อกต่างๆที่พูดถึง Dogecoin หรือ Cryptocurrency นะครับ แต่ละคนมีความเห็นไม่ตรงกันนะครับ ทีนี้ นี่คือข้อดีของคริปโตเคอเรนซีคือเราพอจะ คาดการณ์ได้ว่าเจ้าคือใคร การที่อีลอน มัสก์เขาเขียนมาอย่างนี้เนี่ยนะครับ การที่เขาเขียนมาอย่างนี้นะแสดงให้ หลายคนรู้ว่าเขาไม่ใช่เจ้า เพราะว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมีข่าวลือ เยอะมากๆว่าหรืออีลอน มัสก์เป็นเจ้า นะครับ เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวเราจะมาดูกระเป๋ากระเป๋าหนึ่งนะครับ นี่คือกระเป๋า คนที่อาจจะเป็นน้องใหม่ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับในบล็อกเชนเนี่ยเรารู้หมดนะครับว่าที่อยู่นี้มีเหรียญอยู่ประมาณเท่าไหร่เอาละ ในกระเป๋าเหรียญหมากระเป๋านี้นะครับ มีเหรียญหมา คิดเป็นมูลค่าดอลลาร์นะครับ สองพันสองร้อยเก้าล้านห้าหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ นะครับ สองพันสองร้อย ล้านเนี่ยตีซะ หกหมื่น กว่าล้านบาท ตีซะ หกหมื่น กว่าล้านบาทนะครับจำนวนเหรียญหมาที่เขามีเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นหกพันแปดร้อยสิบสอง ล้าน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน แปดร้อยสามสิบแปด เหรียญหมาเหรียญด็อกคอย ผมยังจำไม่ได้เลยว่าผมพูดจำนวนตัวเลขเยอะขนาดนี้ล่าสุดเมื่อไหร่ แต่นี่คือหนึ่งในยี่สิบกระเป๋าของเจ้า ผมอยากให้เพื่อนๆนึกถึง ปริมาณเหรียญหมาเนี่ยเป็นพิซซ่าถาดหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของพิซซ่าเนี่ย มันอยู่แค่ยี่สิบคนนะครับมันไปอยู่กับแค่ยี่สิบคนอีกครึ่งหนึ่งคือทั่วโลก จีนไทยอินเดียอาหรับทั่วทุก ภาคของโลกมีคนถือเหรียญหมา แต่ยี่สิบกระเป๋าใหญ่ๆเนี่ย มันไปอยู่กับยี่สิบคนหรือเปล่านะฮะบางคนคิดว่า น่าจะคนละกระเป๋าหรือว่ายี่สิบคนบางคนอาจจะเป็นเจ้าของสองกระเป๋าก็ได้ แต่ละคนตึกตกผลึกตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ผมพยายามมองในแง่ดีว่า คือไม่มีแง่ดีหรอกตอนนี้นะฮะถ้าเกิดว่าครึ่งหนึ่งมันไปอยู่กับยี่สิบกระเป๋าเนี่ยคือผมเดาว่าอาจจะยี่สิบคนก็ได้นะครับที่เป็นเจ้าของเหรียญหมา ทีนี้เรามาดู Market Cap นะครับ Market Cap วันนี้ของเหรียญหมานะครับเทรดอยู่ที่อันดับสิบสองใน Coin Market Cap นะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับมันมันตกมาอันดับสิบแล้วแต่มันก็ยังอยู่ ใน การทวีตมันยังอยู่ในเทรนด์ของคริปโตเคอเรนซีอยู่นะครับทั้งที่ราคาของมันเนี่ยพูดกันตรงๆว่าใครก็เป็นเจ้าของมันได้นะครับ ทีนี้ ในความคิดของผมนะครับ เพื่อนๆที่ลงทุนระยะยาว และพร้อมที่จะนั่งรถไฟเหาะเนี่ย ผมว่าปลอดภัย อันนี้ความคิดของผมนะครับ ความเชื่อส่วนตัว ถ้าพร้อมที่จะลงทุนระยะยาวผมว่าคุณปลอดภัย นะครับ ส่วนนักลงทุนระยะสั้นหรือพวก day trade ซึ่งผมไม่ แนะนำให้ใครเป็น day trade นะครับ ยกเว้นว่าคุณเจ๋งจริงๆ แบบเซียนกราฟจริงๆ พอรู้เพดาน พอรู้ support จริงๆ ซึ่งผมว่าคุณไม่มาดูช่องผมแน่นอนนะฮะ ผมอยากจะให้ระวังมากๆ ระวังมากๆนะฮะ เพราะว่า นี่นี่ไม่ใช่บอลเก้าสิบนาที นะครับ นี่ไม่ใช่บอลเก้าสิบนาที มันเป็นมันเป็นบอลระยะยาว นะครับ ถามว่าผมเป็นห่วงไหม ผมเป็นห่วง โดยรวมผมเป็นห่วง แต่มัน ในนัยยะของ สิ่งที่เขาทวีตเนี่ย มันก็มีเรื่องดีเข้ามาด้วย ก็คือ เอาละอาทิตย์ที่แล้วเขาพูดถึงว่าเขาซื้อเหรียญหมาให้ลูกให้ลูกของเขานะฮะ ทีนี้ถ้าเรามาพูดกันแบบภาษาชาวบ้านเนี่ย ผมเป็นคนฐานะปานกลาง นะครับ ต่อให้ผมเป็นคนฐานะยากจน สมมุติผมแบบ เก็บขวดขายเลยตอนนี้ ถ้าผมจะให้อะไรลูกเนี่ย ผมต้องให้ ในสิ่งที่ดีที่สุด นะครับ เช่นกันกับคนที่ดูอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าคุณก็ต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก มอบอนาคตที่ดีที่สุดให้กับลูกนะครับ และอีลอน มัสก์ให้เหรียญหมากับลูก ตรงนี้มันอาจจะเป็นการส่งซิก อะไรสักอย่างหรือเปล่าว่า นี่คืออนาคต นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเหรียญหมาไม่มีการ ถูกใช้เยอะๆเนี่ย มันก็จะมีผลต่อราคา มันอาจจะให้มันมันเป็นไซด์เวย์เดินไปประมาณนี้นะครับ หรือว่า มันอาจจะ คืออาจจะไซด์เวย์ไปนานนะถ้าไม่มีถ้าไม่มีคนแบบมาออกมาซื้อขายหรือไม่มีเว็บที่มาเปิดขายเยอะๆเนี่ยนะครับ มาเปิดหมายถึงว่า เว็บขายของเนี่ย นะฮะมันต้องเปิดมากกว่านี้ ตอนนี้มีนะครับเว็บที่รับเหรียญหมา แต่ในไทยยังน้อยอยู่ แต่แต่ต่างประเทศเนี่ยมีเยอะเริ่มทวีคืนคูณขึ้นมานะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามนะครับ เพราะว่าถ้ามีอะไรที่ผมดูแล้วมันจะเป็นข่าวดีหรือข่าวที่น่าเป็นห่วงนะครับ ผมจะอัปเดตเฉพาะเนื้อเนื้อให้กระชับที่สุดนะครับ และเป็นภาษาชาวบ้านที่สุดให้คนทั่วไปเข้าใจนะครับ ก็ เขาซื้อเหรียญหมาให้ลูกนะฮะนั่นนั่นคือผมมองว่าเป็นข้อดี แล้วผมดีใจนะว่าไอเหรียญหมาเนี่ย เราสามารถซื้อขายกันได้แบบถูกกฎหมาย นะฮะ ผมไม่คิดว่า Dogecoin จะหมดไปนะผมไม่คิดว่าวันหนึ่งจะแบบเฮ้ยจบละ ไม่มี Dogecoin ละแล้วมีหลายคนที่จะมาหัวเราะเยาะพวกเราได้ว่าเป็นไงล่ะซื้อ Dogecoin ไร้สาระตอนนี้ไม่มีค่าผมไม่คิดนะฮะผมไม่คิดว่า จะมีวันนั้นแน่นอนนะฮะ จะตกเป็นไปได้จะพุ่งเป็นไปได้นะฮะ แต่ผมดีใจนะว่าไอ้ Dogecoin เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นที่เมืองไทยเพราะถ้าเกิดขึ้นที่เมืองไทยเนี่ย นะฮะผมบอกได้เลยว่าคำที่เราจะได้ยินทุกวันก็คือแชร์ลูกโซ่นะฮะ เผลอๆผมเนี่ยผมออกมาพูดถึง Dogecoin เนี่ยผมโดนเป็นหมื่นปีนะ เพราะอะไรคดีฆ่าคนตายคดีปล้นทรัพย์คดีอะไรเนี่ยนะฮะศาลตัดสินสารภาพปุ๊บยี่สิบปีนะครับติดจริง เจ็ดแปด ปีอะไรออกมาแล้ว แชร์ลูกโซ่นี่มันแบบมันเล่นกันเป็นร้อยปีเลยนะครับคือคุณติดแบบลูกเมียลืมไปเลยนะฮะนี่ผมดีใจนะว่าเออมันก็ ดีนะที่แบบมันถูกกฎหมายในไทยเนี่ยนะถ้าไม่ถูกกฎหมายแล้วปกติคุณนึกภาพเด็กคนไทยจะลงทุนอะไรทีเนี่ยกว่าจะผ่านสคบกว่าจะสคบผ่านแล้วก็ยังมาเล่นอีกอะไรอีกแบบ ปวดหัวปวดกระบาลนะครับ เอาล่ะมันก็มีข้อดีของมันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่ เข้ามาทักทายนะครับ คนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ นิดหนึ่ง นะครับ นิดหนึ่ง ขอบคุณคุณ Big Ass นะครับคุณเฉลิมชัยคุณอนิรุต คุณพรประชานะครับคุณคมไผ่คุณฮุยชาแนล นะครับคุณณัฐภูมิคุณแอบบี้โฮเทลนะครับคุณ รินซ่านะครับคุณสันคุณปิยวุฒิคุณสว่างศักดิ์คุณหนึ่งถ้าผมอ่านชื่อใครผิดขออภัยนะครับ ทุกคนที่ subscribe เข้ามาตอนนี้ ผมอยู่ประมาณเจ็ดร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทุกวิดีโอที่มีการไลค์เนี่ยผมไม่ได้มองว่านี่คือแค่ตัวเลขการไลค์หรือนี่คือตัวเลข subscribe นะครับผมมองว่าคุณคือคนที่ อยู่หลังโทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่หลังคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะครับและคุณต้องการข้อมูลทุกคนคือคือเพื่อนกันนะครับ ขอบคุณทุก คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ อยู่ในเชิงที่เราแบ่งปันข้อมูลกันนะครับไม่ไม่เหมือนแพลตฟอร์มทั่วไปที่คอยจะเยาะเย้ยกันนะครับ เพื่อนๆครับถ้ามีข่าวอะไรผมจะมาอัปเดตจะมาอธิบายให้กระชับที่สุด ยังไงติดตามกันหน่อยนะครับ ดูต่อไปครับ